ความเป็นธาตุน้ำที่ที่ healthy ที่สมดุลนะครับก็คือความใส่ใจความรู้สึกของกันและกันนะครับอันนี้ต่อไปเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยหลักๆที่เขารู้สึกต้องการให้เติมเต็มคุณค่าเนี่ยมันมีคือเรื่องของความสำเร็จหรือเป้าหมายต่อไปนะครับเป็นธาตุลมนะครับคุณค่าหลักที่ธาตุลมให้เนี่ยอิสระความสร้างสรรค์นะอ่ะธาตุสุดท้ายครับธาตุดินนะครับความสนุกและสนุกไป ทีละธาตุนะครับธาตุน้ำก่อนเลยครับธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นจุดเด่นที่เรื่องความสัมพันธ์นะอย่างบอกน้ำน้ำอกน้ำใจน้ำความชุ่มชื้นเรานึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็นึกถึงความชุ่มชื้นเชื่อมโยงสอดประสานกันนะครับก็คุณค่าหลักๆที่เราเห็นในในความเป็นธาตุน้ำที่ที่ healthy ที่สมดุลนะครับก็คือความใส่ใจความรู้สึกของกันและกันนะครับก็ไอไอเนี่ยครับถ้าเราได้เพิ่มการใส่ใจความรู้สึกความต้องการเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะต้องการการดูแลใส่ใจในเชิงทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้แก่กันและกันยกตัวอย่างหรือต้องการการรับฟังแค่แค่ฟังเขาหรือต้องการการเอ่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอย่างเงี้ยครับสิ่งเหล่านี้ครับก็ต้องบอกว่าความใส่ใจกลับมาเติมความรู้สึกมันเหมือนเป็นน้ำนะครับที่รดให้กันและกันเป็นวิธีง่ายๆนะครับพื้นฐานที่หมอบอกว่ามันคือการรดน้ำให้กันและกันเหมือนต่อไปนะครับการสื่อสารอ่าถ้าน้ำเนี่ยอันนึงคือสื่อสารที่เมื่อกี้หมอก็พูดไปบ้างแล้วนะว่าถ้าเราไม่ได้คุยกันหรือคนนึงมีปัญหาเราไม่พูดหรือหนีเอาไว้เลยเนี่ยกับอีกคนนึงคือไม่ฟังเนี่ยมันไม่ได้เกิดการถ่ายเทน้ำของกันและกันบางคนมีน้ำเสียอ่ะอาจจะมีจริงไม่พอใจเศร้าบางทีน้อยใจแล้วก็เทออกมาสิครับเทความรู้สึกนี้ออกมาให้เขาเห็นเนี่ยฉันรู้สึกน้อยใจน้อยใจเพราะต้องการอะไรครับอาจจะมี keyword หลักๆนะครับการสื่อสารเพื่อสานสัมพันธ์เนี่ยความรู้สึกกับความต้องการอันนี้พื้นฐานนะครับหลายคนเนี่ยครับพอพูดเราพูดแล้วอาจจะขอให้รับฟังเขาให้จบเนาะคือหลายครั้งที่หมอทำเวิร์กช็อปเนี่ยการรับฟังเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับคือฟังฟังให้จบไม่ใช่แบบพูดแทรกกันหรือฟังทั้งหมดเขาเรียกฟังด้วยหัวใจฟังทั้งสิ่งที่เขาพูดเป็นเนื้อหาน้ำเสียงสีหน้าท่าทางแววตาอารมณ์ความรู้สึกฟังเหมือนกับเนี่ยเราเข้าไปใต้ภูเขาน้ำแข็งเขาหรือเข้าไปในใจเขาได้ซึ่งเวลาเขาพูดออกมาเราก็จะรับรู้ได้นะครับคนบอกไม่เป็นไรเปล่าเสียงสูงแล้วอะไรประมาณนี้ก็เราอาจจะรับฟังข้างในเขาได้มากขึ้นนะครับต่อไปคือ take care นะครับการใส่ใจดูแลกันและกันแบบเติมน้ำซึ่งอันนี้อาจจะเป็นการกระทำละอันแรกจะเป็นแบบการสื่อสารหรือความใส่ใจคือคือใจที่เราใส่ให้ไปแต่นี่คือการกระทำเล็กๆน้อยๆเลยการเติมน้ำชุ่มๆบางทีไม่ยากครับอันนึงที่หมอทำทั้งในเวิร์กช็อปด้วยเลยบางทีเราก็ให้คนที่มาที่คลินิกเนี่ยคือการชื่นชมขอบคุณให้กำลังใจบางทีก็บอกรักได้นะเป็นคนรักกันบางทีก็กอดง่ายๆกอดบีบนวดจับมือหรือกระทั่งแบบบางคนก็ชอบเหมือนกับการสัมผัสทางกายเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกเออได้ดูแลกันจูงมือหรือกระทั่งแบบคนที่รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นการดูแลก็เช่นไปรับไปส่งการทำอาหารการอะไรครับการดูแลเชิงกายภาพง่ายๆอย่างเงี้ยครับห่มผ้าหรือถ้าเรารู้สึกว่าเราอาจจะอยู่ห่างกันก็โทรไปแล้วก็คุยแล้วก็ใส่ใจเออเป็นนี้เป็นไงถามไถ่แล้วก็สามารถที่จะ take care ในแบบที่เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราทำอันนี้ให้อย่างเงี้ยครับมันก็ง่ายๆนะครับคือมันมีภาษาของความรักหลายครั้งที่แค่พูดก็ได้บางทีก็ขอให้ทำให้หรือบางทีขอให้แสดงออกบางอย่างเนี่ยอันนี้ก็ตกลงกันได้นะครับว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเขา take care เราเขาใส่ใจเราบางคนก็ง่ายๆเลยครับแค่เตรียมอาหารให้ดีๆเสิร์ฟเอาน้ำมาดื่มจะชื่นใจ โอ้โหอันนี้ต่อไปเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยหลักๆที่เขารู้สึกต้องการให้เติมเต็มคุณค่าเนี่ยมันมีคือเรื่องของความสำเร็จหรือเป้าหมายเนาะอันนี้คือถ้าเรารู้สึกว่าต่างคนต่างไฟแรงใส่กัน หรือกระทั่งแบบเราเองรู้สึกว่าเราไฟแรงกันไปเนี่ยลองมาอันนึงคือหาเวลาที่ไฟไฟไฟเริ่มลดหรือเย็นลงทำกติการ่วมกันหรือตั้งเป้าหมายร่วมกันอ่ะถ้าคนที่เขาแบบมีความเป็นธาตุไฟหรือมีความที่เขามักจะมุ่งสำเร็จมุ่งเป้าหมายถ้าเราลองตั้งกติกาซิว่าอ่ะเราเรามาตั้งเป้าหมายร่วมกันกติการ่วมกันว่าถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะเลี่ยงอะไรหรือเราจะทำอะไร do and don't นะถ้าคนที่เขามักจะมักจะใช้ไฟเยอะแล้วเขามีกติกาแล้วหรือเขามีเป้าหมายแล้วมักจะนะครับเขามักจะร่วมมือกันเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องเตือนสติเหมือนคนที่ไฟก็อยากจะ productive อะในเมื่อคุณตกลงแล้วคุณสัญญาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเคยตั้งเป้าร่วมกันแล้ว ก็มักจะช่วยได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะครับเผื่อคนที่แบบเวลาอารมณ์รุนแรงแล้วแบบบางทีไม่มีตัวช่วยอะตัวข้อตกลงนี่เป็นตัวช่วยนะครับก็หมอไม่สามารถที่จะเซตให้ใครได้นะครับแต่ว่าถ้ามันรู้สึกว่าอันนี้คือควรก็คือ do ทำซะ don't คือไม่อะไรเช่นไม่ตัดสายโทรศัพท์อ่าหรือจะแบบ do คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะ กลับมาบ้านอะไรเงี้ยมันก็มีบางอย่างที่ตกลงกันได้นะครับเลี่ยงอะไรแล้วก็ทำทำหรือพูดอะไรก็ได้เช่นจะไม่พูดว่าเลิกถ้ายังไม่คุยกันให้ลงตัวอ่ายกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ขอให้เราตกลงกันนะครับต่อไปนะครับคุณค่าที่ธาตุไฟไหมมักจะให้ประสิทธิภาพหรือความรวดเร็วธาตุไฟเนี่ยอันนึงคือเขาค่อนข้าง productive นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองหาข้อดีหรือธาตุไฟที่ที่ดีของกันและกันนะครับผมเป็นคู่รักเนี่ยลองเปิดใจซิว่าสิ่งที่เราทำได้ดีได้ได้ได้เร็วและมีประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคู่ของเราก็ได้ไม่จำเป็นนะครับว่าคนเราจะต้องเก่งเรื่องเดียวกันเหมือนกันบางทีอาจจะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันอาจจะมีปัญหาแต่เราทำเรื่องนี้ได้ดีได้เก่งได้เร็วได้ productive เขาล่ะเขาอาจจะคนละขั้วเราเลยเช่นเราเป็นคนทำงานได้เร็วทำได้รอบคอบละเอียดเขาอาจจะทำเรื่องนี้ไม่ได้แต่เขาเป็นคนที่อะไรครับเชื่อมความสัมพันธ์คนได้เขาเป็นคนที่คนอยู่ด้วยแล้วสบายใจหรือเขาเป็นคนที่พูดจาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกผ่อนคลายเห็นไหมครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณค่าหรือข้อดีแต่ละคนต่างกันนะครับให้ลองลองหาซิว่าอะไรที่เขาทำได้ productive ต่อไปนะครับคุณค่าที่ไฟมักจะให้เนี่ยคือความยุติธรรมอ่าเราลองดูซิว่าความยุติธรรมในที่นี้หมายความว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ไม่แฟร์เลยแล้วมันอาจจะทะเลาะกันโฉงเฉงได้เราลองให้โอกาสแล้วก็ทั้งตนเองนะครับแล้วก็คนรักของเราเนี่ยลองปรับไฟให้พอดีคือลองเว้นระยะห่างสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ลองมาดูว่าเออแบบไหนที่เรียกว่าแฟร์ทั้งคู่อาจจะมาหามาเหมือนกับมาหาจุดออมชอมนะครับ <laughs> กันและกันว่าเอออย่างเงี้ยคือเธอคือคุยกันแบบยุติธรรมแบบไหนเรียกว่าแฟร์อย่างเรียกว่าไม่แฟร์ก็คุยกันได้นะครับไม่งั้นก็จะแบบคือเหมือนกับดีกว่ามาแข่งขันกันคือถ้ามีการแข่งคือมีคู่นะคนนึงชนะคนนึงแพ้มันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มาจับมือกันตรงกลางมันก็ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยววันนี้ฉันนี่โอเคฉันครั้งนี้ฉันได้เปรียบครั้งนี้เธอเสียเปรียบแต่ถ้ามันยุติธรรมคืออยู่ด้วยกันแล้วมันแฟร์ไปด้วยกันได้นะครับก็ดีนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักแบบคู่รักเนาะอยู่กันในครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนอะไรครับอ่าต่อไปนะครับเป็นธาตุลมนะครับธาตุลมที่เมื่อกี้บอกเนาะธาตุลมพอดีพอดีก็อิสระผ่อนคลายลมลมแบบไม่ดีก็จะอึดอัดแน่นกลายเป็นฟุ้งซ่านมโนไปเรื่อยนะครับทีนี้คุณค่าหลักที่ธาตุลมให้เนี่ยถ้าเราเติมเต็มธาตุลมที่ดีให้กันได้เติมเต็มไงครับครับอิสระอ่า อิสรภาพนี่เป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นเลยครับที่พลังของลมที่เรารู้สึกว่าจะมีแบบมี เหมือนกับมีความรู้สึกอิสระให้การผ่อนคลายแล้วก็มีความจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงกับตัวอากาศธาตุที่บอกนะเป็นที่ว่างเป็นระยะห่างระหว่างกันแต่ก็จะมีเรื่องของการให้อิสระแล้วก็ให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนก็จำเป็นนะครับลองก็ได้ครับค่อยๆลองให้อิสระแล้วก็คุยกันว่าเออแบบเนี้ยโอเคไหมไม่ให้มากเกินไปหรือไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วก็ชีวิตชีวาชีวิตชีวาที่หมายความว่าอาจจะเป็นความสนุกก็ได้ความรู้สึกมีสีสันสิ่งนี้ครับถ้าเราเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคู่รักเนี่ยลองหาโอกาสทำร่วมกันอาจจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ท้าทายทำแล้วมันสนุกสนานสนุกทั้งคู่นะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นคนรักแล้วคนนึงแบบชอบแข่งรถอีกคนนึงแบบไอ้กลัวกลัวอันนี้ก็ไม่สนุกทั้งคู่นะครับแต่อาจจะแบบเช่นเออไปที่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกว่าเออดีเป็นชีวิตชีวาอาจจะเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงท้าทายหรือจะเป็นการเอ่อทำกิจกรรมที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วดีว่ะชอบเงี้ยเออมันท้าทายดีมันแปลกใหม่ไม่ค่อยได้ทำก็ได้นะครับหรือเป็นมื้ออาหารพิเศษก็ได้นะครับอะไรที่มันดูเป็นแบบเซอร์ไพรส์ครับเป็นลมได้หมดเลยนะครับต่อไปความสร้างสรรค์นะความสร้างสรรค์ก็เป็นอันนึงที่ลมเราจะค่อนข้างช่วยได้นะครับลมที่ที่สร้างสรรค์เนี่ยหมอก็เซตให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าแต่ละคนรู้สึกสร้างสรรค์ต่างกันบางคนก็รู้สึกว่าได้ทำอาหารร่วมกันคือสร้างสรรค์มันคืองานอดิเรกครับหากิจกรรมร่วมกันที่เรารู้สึกสร้างสรรค์ทั้งคู่แล้วก็สอดคล้องกับคุณค่าทั้งคู่เช่นอาหารเช่นศิลปะบางทีดนตรีกีฬาเนี่ยบาบาบาหลายคนก็ตกลงกันนะครับว่าช่วยแบบไหนนะครับอ่ะธาตุสุดท้ายครับธาตุดินนะครับธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุที่อย่างที่เราลองทำธาตุแล้วถ้ามันแบบอึดอัดมันแน่นมันก็จะแบบเหมือนแข็งอ่ะบางคนเนี่ยกลับไปเจอความสัมพันธ์ที่อึดอัดหรือแน่นบ่าคอตึงขึ้นมาเลยครับคิดแบบคิดคิดเยอะอ่ะเออทีนี้อันหนึ่งของธาตุดินที่ถ้าเรารู้สึกอยากให้เขามั่นคงไม่แน่นไม่ไม่ผ่อนเกินไปเนี่ยอันนี้หนึ่งคือการที่เรามีความเสมอต้นเสมอปลายเสมอต้นเสมอปลายหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจเราเนี่ยสำคัญนะครับพอเราเกิดการไว้ใจเชื่อใจไอ้ความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยถ้าเป็นคนรักก็คือเคยทำสิ่งนี้ได้แล้วทำได้ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าเออเสมอต้นเสมอปลายแบบแย่งกันก็แย่งั้นไม่ใช่นะครับ <laughs> เป็นคนแบบพูดจาไม่ดีก็ไม่ดีกันไม่ใช่เสมอต้นเสมอปลายแบบที่ดีนะครับอยากจะชวนให้เห็นว่ามันก็มีคุณค่าแบบธาตุดินนะครับเออแต่ขอให้เป็นมุมที่ดีเนาะถ้าเป็นสมมติแบบเราชอบบังคับบังคับยังไงบังคับอย่างนั้นอันนี้ไม่ถูกก็ถ้าเป็นแบบสมมติเราบอกโอเคเราเคยไปรับไปส่งเราเคยสื่อสารเราเคยทำสิ่งนี้ให้หรือแม้กระทั่งความเสมอต้นเสมอปลายที่เป็นนิสัยการที่เรามีความเสมอต้นเสมอปลายมันก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เขารู้สึกไว้วางใจแล้วก็มันคือดินที่ดีเนาะอีกอันนึงครับคือความเป็นห่วงหรือว่าธาตุดินเนี่ยบางทีเราก็มีความเหมือนกับให้ความสำคัญกับความปลอดภัยความแบบเหมือนกับ safety man นะถ้าพอดีพอดีเนี่ยก็โอเคนะแต่ถ้ามากเกินไปในอึดอัดนะต่อไปคือการวางแผนคือซึ่งดินที่ดีก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนหรือการจัดระเบียบซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่จะจัดร่วมกันไม่ใช่แบบการวางแผนที่ดีเช่นเราจะไปไหนเราก็วางแผนถ้าแบบเยอะเกินไปโหจะไปไหนทั้งทีโหต้องวางแผนเก็บข้อมูลหรือก็แบบกลายเป็นย้ำคิดย้ำทำหรือกลายเป็นเอ่อเหมือน panic ไปเลยอืมประมาทอันนี้ก็มากเกินไปหรือจัดระเบียบร่วมกันเช่นข้าวของสมมติถ้าเรากรณีที่คนในครอบครัวหรือเราคนรักที่อยู่ด้วยกันแล้วจัดระเบียบห้องระเบียบตู้ระเบียบบ้านระเบียบข้าวของจัดให้พอดีนะครับบางทีเป๊ะขยับไม่ได้โมโหหรือบางทีก็เกินไปไม่จัดระเบียบเลยข้าวของรกเกินไปอันนี้ก็เป็นการใช้ธาตุดินให้เกิดประโยชน์แล้วก็เติมเต็มกันละกันนะครับหรือเรื่องตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยก็เป็นการวางระบบระเบียบโอเคเรื่องนี้ได้เรื่องนี้ต้องระวังเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ